โอ้โหเหี้ย
ไม่อยากจะทำไมจะบอกว่า
เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้รถอยู่ไหน ต้องมีปืนดีกว่า
มึงไม่ใช้ปืนบ้างแล้ว
เออ สวัสดีอุ้ยลืมเปิดซีดี
มึงมีปืนมึงไม่ใช้ปืนแล้ว อันนี้ปอยเก็บปืนสั้นมึงอะปืนสั้นมึงอะพี่แค่กระสุนไปแล้วนี่เนี่ยใช้บ้างอะปืนมึงอะ
โป่ง โป่ง
เอาจะไปฟันระเบิดทำไม กูยอมใจมึงเลยเหี้ย
เอาฟันระเบิดอีกอ่ะอันนี้คือยังไม่เข็ดจากเมื่อวานใช่ไหม ถึงมันจะไม่มีคลิปเมื่อวานก็เถอะ แต่ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ยอมใจมึงจริง
โป่ง หนูอยากได้ขวานน่ะ
ไม่ให้มึงหรอก
เอาเขาวิ่งไปคนเดียวเหรอ เขาวิ่งไปคนเดียวเลย
มึงอย่าไปซีเรียสมึงอย่าไปซีเรียสกับมัน มันวิ่งมันเหมือนมันได้ตลาดอะ
ตามมา เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ลงห้องล่างลงไปห้องล่างหน่อยก็ได้ปะ ทางนี้ทางนี้
ป้าจางทำไม
ลงกดไม้ทำไม
ทำไมสร้อยมันสร้อยโอ้ยเฮีย
ลงเปิดไมค์แล้ว
เดี๋ยวก็ตัวดี ปักจังทำไมต้องมาวุ่นวายตอนนี้วะ กูกำลังฆ่าบอสมาออนในตอนนี้โอ้ยหมากู
ตาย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  อุ๊ย
เนี่ยมันมาเล่นกับกูตอนนี้อะไรเนี่ยมาเล่นกูตอนนี้เนี่ยนะ
เฮีย โดนระเบิด ชุบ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  เชี่ย สุดโดน
อุ้ยมาแล้ว
เฮีย
พี่ช่วยด้วย
ของผม
หนูบอกกับเอ้ย
เดี๋ยว ไอ้เฮียเดี๋ยวกดผิด เดี๋ยวถอยนะ
โอ้ยวิ่งว่าไหวอ่ะเออ
เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเชี่ย
เออ เออ
เดี๋ยวไอ้เฮียเดี๋ยว ไอ้เฮียเอ้ยโอ้ยแม่ง ยอม ไอ้เฮียยอม
ยอมแพ้
ไอ้เฮีย